ผักชีเขามีไว้ใส่ยำ ถ้าน้องหนูมาให้ป๋าซ้ำอ่ะ ป๋าจะเพิ่มค่าเทอมให้นะจ๊ะ <coughs> วันนี้มาตามนัดครับ วันที่ห้ามีนาคม แสงเหนือเข้ามาถอนผักชีรอบสองนะครับ เอ่อรู้สึกว่าแสงเหนือจะถอนช้าไปนะ รู้สึกว่าผักชีจะยาว ดูแล้วจะยาวมากไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับตามสภาพ เอ่อใครที่ปลูกคะน้ากวางตุ้งผักกาดดองผักกาดขาวหัวไชเท้านะครับ เรื่องหมัดกระโดดไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้ายังมีแสงเหนืออยู่ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้ายังมีแสงเหนืออยู่นะครับผม นี่นี่ถอนโอ ถอนผักชีไปแล้วครับ ก็จะเหลือโอในร่องแบบนี้นะครับ นี่ส่วนใหญ่จะเป็นโอแบบนี้เลยนะครับต้นกระจะกระจะไปเลยนะครับผม นี่แสงเหนือก็ต้อง ลดน้ำน้อยลงหน่อยนะครับผม
รองเท้าไม่ใช่ก็เจอหน้ามันสิ
และนี่ครับนี่นี่นี่การเทียบลงเข่งครับ จะประมาณนี้นะครับ เทียบลงเข่ง นี่พี่ๆดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ
เจอหน้ามันสิ
สำหรับมือใหม่จะเทียบแบบนี้เลย เทียบแบบนี้เลย นี่ นี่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 ก็จะขึ้นรถไปตลาดแล้วนะครับผมนี่ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ